สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะแนะนำนะคะเว็บลิงก์ที่น้องๆแรงงานต่างชาตินะคะ สามารถที่จะลงทะเบียน เข้าไปรับวัคซีนนะคะได้นะคะ ก็คือลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เร็วๆหรอกนะคะ อีกน่าจะอีกนานเนาะเพราะคนไทยก็เยอะอยู่ แต่ว่าทั้งคนไทยทั้งต่างชาติก็ควรได้รับวัคซีนทั้งนั้นนะคะ พี่ๆที่เป็น พี่นายจ้างนะคะ ก็ลงทะเบียนของตัวเองหมอพร้อมแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนให้น้องๆด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็อันนี้เป็นเว็บเป็นลิงก์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นเว็บไซต์นะคะของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ หรือว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่เรารู้จักเนาะอยู่ตรงวิภาวดีนะคะนี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่น้องๆแรงงานนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ น้องๆแรงงานต่างชาตินะคะลาวกัมพูชาเมียนมาเนาะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ ก็ ป้าลูกไก่จะใส่เว็บลิงก์ที่เป็นทั้งหน้าโฮมเพจแล้วก็หน้าที่เป็นสำหรับลงทะเบียนตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วน้องๆสามารถตรวจสอบการลงทะเบียนได้ตรงนี้นะคะ หรือว่าพี่ๆนายจ้างจะลงทะเบียนให้น้องๆก็ได้นะคะ เวลาที่ถ้าได้คิวแล้วเนี่ยถึงจะได้รับ SMS นะคะ แต่ลงทะเบียนเสร็จเนี่ยยังไม่ได้รับ SMS นะคะ การลงทะเบียน การรับวัคซีนเนี่ยจะไปรับที่ตึกแคทนะคะ Conventional Hall ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งในเว็บเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่ไปได้นะคะนะคะ ก็ พอเวลาที่พอมาถึงถ้าหน้านี้แล้วก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ลงทะเบียนก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะ พอมาสู่หน้านี้เนี่ยสำหรับน้องๆแรงงานต่างชาติหรือพี่ๆนายจ้างเนี่ยให้คลิกตรงนี้นะคะ เลขที่ตรงนี้เนาะเลขที่บัตรประชาชนแรงงานต่างด้าวนะคะ ตรงกลุ่มที่2นะคะ ก็จะได้ตรงเนาะส่วนเลขที่บัตรตรงนี้ก็คือใส่ให้เป็นเลขที่บัตรสีชมพูนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย 00 นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่นี่ค่ะ ระบุเพศไปนะคะนะนายนางสาวอะไรก็ว่าไปใส่ชื่อจริงนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์นะคะนี่สำคัญนะใส่เลข 08 อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำหนักส่วนสูง ความดันโลหิต ความดันส่วนบนส่วนล่างนะคะ ก็โดยประมาณเอาที่ตามปกติก็ได้นะคะ120 ตัวบน 80 หรือ 70 ตัวล่างเนี่ยป้าลูกไก่ไม่แน่ใจนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าก็ใส่ไปนะคะนะอันนี้ก็ เป็นข้อ ใส่ให้ครบนะคะ ติ๊กให้ครบนะคะ ไม่มีไม่มีอะไรก็ว่าไปเนี่ยคลิกให้ครบนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ยืนยันการลงทะเบียนคลิกเครื่องหมายถูก แล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะคะ ของป้าลูกไก่นี้ไม่ได้ลงจริงมันก็เลยกระเด้ง พอลง ไปตรงนี้เสร็จก็ยังไม่เสร็จนะคะ มันยังมีต่อที่อีกหน้าหนึ่งเนาะเป็นเรื่องของการยืนยันเนาะว่าโอเคเรายินยอมที่จะรับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็คงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้น้องๆลงทะเบียนให้ได้ทุกคนนะคะ ส่วนน้องๆที่แบบว่าอ่านภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษไม่คล่องเนี่ย ก็อาจจะให้ นายจ้างหรือว่าเพื่อนๆคนไทยลงทะเบียนให้นะคะก็นี้จำเป็นมากเนาะเพราะว่ายังไงมีวัคซีนไว้ก็เหมือนว่าเป็น เกราะคุ้มภัยให้กับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าใส่หมวกกันน็อกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะคะ ก็คือว่าถ้าล้มมาเนี่ยก็คือ ไม่ตายนะคะ โอเคนะคะไม่รู้เปรียบเทียบถูกหรือเปล่าเนาะใส่หมวกกันน็อกอาจจะตายได้ แต่อันนี้ก็คือว่าคือโอกาสคือไม่ตายไม่เชื้อไม่ลงปอด แล้วก็ไม่ต้องเข้า ICU นะคะ เพราะฉะนั้นก็น้องๆไปลงทะเบียนกันนะคะ ก็สำหรับคนไทยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าทุกคนที่อยู่ในบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราก็ถือว่าอยู่ร่วมกันนี่แหละค่ะ ไม่ต้องแบ่งแยกกันนะคะ เราควรที่จะได้รับฉีดเหมือนกันทั้งนั้นนะคะ ประเทศอื่นๆเขาก็เป็นเช่นนี้ค่ะ แล้วก็ แน่ๆก็คือผู้สูงอายุก็ควรจะได้รับการฉีดก่อนเนาะตามอายุนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ปลอดจากโควิดนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ ส่งข้อมูลให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ลงทะเบียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ